วันวาเลนไทน์
ไอ้นี่แก
เธอเป็นเมน จริงเรื่องจริงเลยไม่ล้อเล่นเลย อืม เจอโซฟี พี่สตัน
แต่เราก็กำไปแน่นเลยดิเรารออยู่นี่เทศกาลแบบนี้เรากำโอ้โหเรากำกล่องขาดเลยอะเรากำไปสองกล่องแน่นๆเลยอะ เฉียบ เฉียบอะแกล้งหลอกยายว่าโดนตำรวจจับ
Mama, I just got pulled over by the cops.
อ๋อเขาโทรไปหายายว่าโดนตำรวจจับแกล้ง
Yeah, yeah, but I told them I was speeding because
แกล้ง อ๋อตำรวจบอกว่าขับรถเร็ว
I was racing home to you because you fell water in the plants. So I need you to go outside
อ๋อ
and lay on the ground and pretend that you're hurt.
เขาโกหกตำรวจว่ารีบที่จะไปช่วยยายยายล้ม
All right, okay, bye.
เขาบอกเดี๋ยวตำรวจจะไปดูที่บ้านครับ <laughs> อย่าบอกนะ
She's right over here, officer.
Officer, help me! I can't get up!
<laughs> Mom, I'm kidding. There's nobody here.
Fuck you, David! Are you fucking serious?
โธ่ รักหลานนะแต่หลานกูต้องนะ โอ้โหเล่นใหญ่ มันน้ำลายไหลเลย เฉียบ เฉียบ เฉียบอ่ะกูจะรั่วเลย ต่อ
ลูกค้ากดแก๊ปหมากให้มาซื้ออาหารหมาตอนแรกก็นึกว่าเออจะให้ไปเอาไปให้หมาไหมไม่ใช่เอาไปให้เพื่อนฝากผมเขียนโน้ตด้วยว่าของขวัญวันวาเลนไทน์ให้เพื่อนรักกูกลับมาคืนดีกับแฟนเก่าแล้ว
อ้าวอ้าวพี่แก๊ปฮะ อ้าว
คือแบบอืมนั่นแหละเอาไปให้เพื่อนนั่นแหละก็คืออืมแล้วกินดีซะด้วยนะกินสมาร์ทฮาร์ทซะด้วยนะอืมก็เดี๋ยวไม่เป็นไรนะเขากลับไปดีกับแฟนเก่าเขาแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเป็นเออกรรมประเทศเองดูหมวกกันน็อกใหม่ผมด้วยมีโปงมีปีกมีอะไรไป
ขนสวยเลย ขนขนสวยเลยสมาร์ทฮาร์ทฮะ
ก็อืมนะครับเดี๋ยวเอาไปส่งให้ลูกค้าก่อน คือไม่อะไรเลยอ่ะถ้าถ้าถ้าไม่ไม่ให้เขียนโน้ตอ่ะก็สีสันวันวาเลนไทน์นะครับโอเคเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อน ชีวิต
จริงๆมันไม่ใช่มีมตลกนะคุณผู้ชมไอ้เรื่องที่แบบออกตัวให้เพื่อนเพื่อนในคำปรึกษาคือหมากันมาเยอะแล้วคุณผู้ชมเอาเรื่องล่าสุดไหมอะอ่ะผมเล่าเรื่องล่าสุดให้ฟังดีกว่าไอเอฟอีกแล้วไอโพอยู่ในเหตุการณ์อะไอโพช่วย confirm หน่อยว่าสิ่งที่ป๋าพูดเรื่องจริงไหมไอเอฟทะเลาะกับแฟนเป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้นเลิกลากันเลิกลากันเลยคุณผู้ชมผมก็แบบไม่เคยเห็นมันเป็นขนาดเนี้ยปกติมันทะเลาะกันมันก็อยู่แต่ในบ้านไงผมก็เฮ้ยมึงไหวปะวะมึงไม่โอเคมาหาพี่ได้นะเว้ยครับพี่พอมาหาผม ผมพอแล้วครับพอแล้วพี่ผมไม่เอาละ พอแล้วผมเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ผมผมมีการงานที่ต้องโฟกัสผมมีบ้านที่จะต้องผ่อนผมมีครอบครัวที่ต้องดูแลพี่ผมผมไม่เอาละผมผมผมไม่สนใจแล้วครับผมเดินไปข้างหน้าแล้วพี่ผมก็เออเออเออดีแล้วมึงดีแล้วดีแล้วอะไรที่ทำให้มึงเครียดอะไรที่มันทำให้แบบถ่วงความคิดเราเราทำงานด้านเนี้ยเออมึงก็ตัดตัดทิ้งไปไม่เคยเห็นน้องเป็นอย่างนี้อีกสามวันแม่งดีกันนะ ไอ้พ่อกับผมเนี่ยนั่งอาหารหมากันเลยอะ เฉียบ เฉียบแล้วตอนนี้ก็เข้าหน้าแฟนมันไม่ติดไอ้เราก็ใส่ไว้เยอะด้วย กูจะรั่วเลย ไม่ใช่อ่ะ มึงไม่เนียนนี่ ไอ้เหี้ยมึงง้างอ้าปากมาแต่ไกล มึงง้างมาตั้งแต่ยังไม่ล้มแล้วไม่มีใครไปเตะไปสะดุดขามึงไม่มีมึงเล็งตั้งแต่มึงยืน แล้วมึงแงบไง โทษนะหิวมึงไม่แดกข้าวอ่ะ เฉียบ เฉียบ เฉียบว่าอีบ้า โจทย์คณิตมีเครื่องดื่มชูกำลังสามสิบสองขวดสยุ่มสักดื่มไปสิบห้าขวดจะเหลือเครื่องดื่มชูกำลังกี่ขวดและนี่คือสภาพสยุมศักนะ โทษนะมึงสิบห้าขวดมึงเอาตายไหมเนี่ย แล้วแม่งดีดแล้วแม่งดีดแม่งดีดนะ ไอ้เหี้ยเครื่องติดแล้ว ฮ่าเฉียบ เฉียบ เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะ โอ้ โอ้หนักหนักหนักเกินอันนี้นี่หนักเกิน